กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของลูกเขยปืนโหดกับแม่ยายปากดีกันเพื่อน สุดระกำช้ำตรมระทมอุรา หนีเมียจากมาด้วยละอาแม่ยาย เราเป็นเคยถูกแม่ช่างดังเป็นควายจะร้องทำไมร้องไปเรื่อยนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าอดิศรกันเพื่อนตัวของอดิศรแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องทรายกันเพื่อนตัวของน้องทรายเป็นสาวสวยหน้าตาดีบึ้มบึ้มกันเลยทีเดียว ตัวของอดิศรก็หลงรักน้องทรายกันเพื่อนแรกๆก็รักกันดีสองคนนี้มีลูกด้วยกัน3คนวัยกำลังน่ารัก ระยะหลังมาตัวของอดิศรออกแนวเป๋กันเพื่อนเดินทางสายยาเสพติดไปหลงใหลใกล้ดีในรถสวาทของเจ้าตัวเล็ก WY กันเพื่อนดูดไปแล้วเสดิร์ดดูดไปแล้วดีดกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็มาทำร้ายเมียเขานั่นก็คือน้องทรายเมียเขาทนไม่ได้ก็เลยไปปรึกษาแม่ยายกันเพื่อนแม่ยายของอดิศรอายุ55ปีเธอเองมีชื่อว่านฤมลกันเพื่อนก็เลยให้คำปรึกษากับน้องทรายบอกถ้าผัวไม่ดีผัวอับปีแบบนี้มึงก็เลิกมาเลยกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วตัวของน้องทรายตัดสินใจหอบลูกหอบเต้าหนีไปอยู่กับแม่กับครอบครัวกันเพื่อนตัวของอดิศรก็พยายามตามง้อตามงอนกันเพื่อนเวลาไปบ้านแม่ยายทีไรก็จะถูกแม่ยายไล่หนีกันเพื่อนบอกไอ้ชิบหายบอกไอ้อัปรีตรงนี้มึงไม่ต้องมาเหยียบบ้านกูกันเพื่อนหลายครั้งที่อดิศรเผชิญหน้ากับแม่ยายก็ถูกไล่แบบนี้มาโดยตลอดกันเพื่อนตัวของอดิศรก็เลยเก็บความช้ำไว้ใน memory ความจำกันเพื่อนความแค้นครั้งนี้มันต้องชำระในค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดสายลมอันแผ่วเบาพัดโชยกระเจียวของอดิศรเบาๆตรงนี้เขารู้สึกเสียวซ่านที่ปลายกระเจียวให้ไม่ใช่นับยอกยอกตัวของอดิศรตัดสินใจไปที่บ้านของน้องทรายกันเพื่อนเพื่อไปง้อไปงอนเพื่อไปขอคำตอบอีกหนึ่งรอบว่าจะกลับมาอยู่กับเขาหรือไม่ในจังหวะนั้นเองครอบครัวของน้องทรายรวมถึงแม่ยายของอดิศรกำลังนั่งกินข้าวกันเพื่อนตัวของอดิศรก็ตะหมอบตอบขากันเพื่อนตรงนี้เองมีการคานคุกเข่าไปก้มกราบแม่ยายก้มกราบเมียบอกขอโอกาสอีกสักหนึ่งครั้งกันเพื่อนแม่ยายของอดิศรส่ายหน้าบับบับกันเพื่อนบอกว่าไม่ให้โอกาสแล้วกินข้าวเสร็จให้รีบกลับบ้านไปกันเพื่อนหลังจากนั้นเมียของอดิศรก็คือน้องชายตัดสินใจตักข้าวมาให้ผัวหนึ่งจานกันเพื่อนตัวของอดิศรกินข้าวไปโดนแม่ยายด่าไปเขาเองน้ำตาไหลลินกันเพื่อนน้ำตาของลูกผู้ชายไหลลงอาบสองหน้าตัวของอดิศรฟังไปเรื่อยๆกันเพื่อนบทสรุปสุดท้ายตัวของแม่ยายกันเพื่อนบอกว่าไอ้อดิศรเอ้ยตอนนี้เมียมึงกำลังจะมีคนมาสู่ขอเมียมึงกำลังจะเอาผัวใหม่หลังจากนี้ไปมึงไม่ต้องมาเหยียบบ้านกูกันเพื่อนคำพูดนี้มันกระแทกใจคำพูดนี้มันกระชากใจกันเพื่อนแถมมีกระตุกจิตนิดหน่อยตัวของอดิศรตัดสินใจควักกระเจียวออกมาจ่อไปที่หว่างขาของแม่ยายให้ไม่ใจนับยอกยอกตัวของอดิศรตัดสินใจชักปืนออกมากันเพื่อนเป็นปืนขนาด.38กันเพื่อนหลังจากนั้นอดิศรก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนใช้ปืนกระบอกนี้จ่อไปที่ปากของแม่ยายพูดเก่งนักพูดดีนักก็เลยเอาปืนจ่อปากหลังจากนั้นเขาก็เหนี่ยวไกเบาๆกันเพื่อนเสียงปืนออกจากปลายกระบอกปืนของเขาหนึ่งนัดเปรี้ยงจ่อไปที่ปากของแม่ยายกันเพื่อนตัวของแม่ยายอดิศรล้มฟุบคาที่กันเพื่อนร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด ยเอ้ยเอ้ยไอ้ทิศยิงแม่ทำไม ตัวของอดิศรมันยิงซ้ำไม่ได้เนื่องจากว่าปืนนี้มันใส่ได้นัดเดียวกันเพื่อนเป็นปืนไทยประดิษฐ์หลังจากนั้นก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายพ่อตาของอดิศรพยายามเข้ามาบวกเข้ามาไขว้ตัวของอดิศรตัดสินใจชิ่งหนีไปกันเพื่อนบทสรุปสุดท้ายตัวของอดิศรจะถูกจับได้หรือไม่แม่ยายจะตายหรือไม่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวความรักที่โคตรอีลุงตุงนางเรื่องนี้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวของลูกเขยโหดกับแม่ยายปากดีกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านคลองเตยกันเพื่อนตำบลคลองแหนอำเภอหาดเท่าทีให้ไม่ใช่นะครับอย่าผวนอย่าผวนหาดใหญ่กันเพื่อนจังหวัดสงขลามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายอดิศรกฐินทองอายุ 38 ปีชื่อเล่นว่าโตผมขอเรียกสั้นๆว่าอดิศรก็แล้วกันกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 13 ปีที่แล้วตัวของอดิศรเขาไปพบรักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งกันเพื่อนชื่อว่าน้องทรายชื่อจริงๆก็คือนางสาวสาวรีทินโนอายุ 28 ปีกันเพื่อนตัวของน้องทรายเป็นหญิงสาวหน้าตาดีกันเพื่อนสวยคมตามสไตล์สาวใต้นมบึ้มๆกันเลยทีเดียวตัวของอดิศรก็ตกหลุมรักอย่างจังกันเพื่อนแรกแรกพบพบแรกรักตรงนี้เองก็เลยรักกันหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ใช้ชีวิตร่วมกันมาเรื่อยๆกันเพื่อนสองคนนี้มีลูกด้วยกัน3คนกันเพื่อนลูกคนแรกอายุ10ขวบลูกคนที่2อายุ7ขวบลูกคนที่3อายุ5ขวบเป็นผู้หญิงทั้งหมดกันเพื่อนเป็นเด็กหญิงหน้าตาดีกันเพื่อนทีนี้ตัวของอดิศรเขามีลูกเยอะเขาก็เลยให้เมียเขาเลี้ยงลูกส่วนเขาทำงานเพียงลำพังเลี้ยงครอบครัวกันเพื่อนแรกๆก็เหมือนจะดีแรกๆก็เหมือนจะผ่านไปได้แต่ระยะหลังมาตัวของอดิศรไปหลงไหลใคร่ดีในรถสวาทของเจ้าตัวเล็กกันเพื่อนไปติดใจในยาบ้าไปติดใจในรถสวาทของ WY กันเพื่อนเสพไปแล้วเสดิร์ดเสพไปแล้วเกิดอาการเกร็งเกิดอาการกระตุกกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็หมกมุ่นอยู่กับการเสพยากันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 ปียาเสพติดมันถูกตัวของอดิศรก็เอาดีทางเสพยากันเพื่อนหลังจากเขาเสพยาเขากลายเป็นคนหัวร้อนกันเพื่อนชอบทุบตีเมียชอบทำร้ายเมียกันเพื่อนอารมณ์รุนแรงซะงั้นกันเพื่อนตีลูกตีเมียลักษณะเป็นแบบนั้นไปเมียของเขาหาทางออกไม่ได้หาทางไปไม่เจอก็เลยมาปรึกษากับแม่กันเพื่อนแม่ของน้องทรายชื่อว่านางสาวนฤมลยิ้มแย้มอายุ 55 ปีกันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่ายายมนก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของยายมนเห็นลูกถูกทุบตีตรงนี้ก็ให้คำปรึกษากันเพื่อนบอกอีหนูอีหนูถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆมึงก็เลิกลากับมันไปผัวชั่วๆผัวเหี้ยๆแบบนี้หาที่ไหนก็เจอกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนแต่ด้วยตัวของอดิศรอยู่กินกับน้องทรายมานานปีมีลูกด้วยกันตั้ง3คนมันก็เลยตัดกันไม่ขาดกันเพื่อนตัดบัวยังเหลือใยตัดต้นยังเหลือตอกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปก็เลยคารังคารูกันอยู่ตัวของอดิศรก็แจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับน้องทรายอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนบางครั้งมันอารมณ์ดีมันก็แจกความเสียวซ่านให้กับน้องทรายพาน้องทรายขึ้นสวรรค์นำกันองลององลองยกสองขาชัยโยชัยโยกันเพื่อนได้ยินแต่เสียงกระแทกแทรกตรงหว่างขาดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนมีแหงนำกันไปแต่วันไหนมันอารมณ์ร้ายมันก็แจกใบแพทย์แจกความเจ็บปวดให้แทนกันเพื่อน นี่คือสไตล์การใช้ชีวิตของอดิศรกับน้องทรายกันเพื่อนต้องลุ้นเอาว่าวันนี้มันเสพมาหรือไม่กันเพื่อนตัวของน้องทรายก็ทนอยู่แบบนั้นอยู่หลายปีดีดักกันเพื่อน 2-3 ปีที่ผ่านมาเธอถูกทำร้ายมาโดยตลอดปรึกษากับแม่มาโดยตลอดกันเพื่อนจนในที่สุดความอดทนของน้องทรายก็หมดลงกันเพื่อนแม้ว่าจะอยู่กันมาหลายปีดีดักแต่ตรงนี้เองเธอแบกไม่ไหวแล้วกันเพื่อนนอกจากจะเจ็บจิ๋มยังมาเจ็บตัวอีกต่างหากกันเพื่อนเธอก็เลยตัดสินใจยกมือ bye bye ผัวคนนี้กันเพื่อนพอกันทีผัวอับปีผัวชั่วแบบนี้กันเพื่อนผู้ชายแบบนี้เอาตีนเขี่ยที่ไหนก็เจอกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วตัวของน้องทรายตัดสินใจหอบลูกหอบเต้าหอบข้าวหอบของพลุงพลังมาอยู่กับแม่ที่บ้านคลองเตยกันเพื่อนแม่ของน้องทรายนั่นก็คือยายมนกันเพื่อนตบบ่าน้องทรายเบาๆบอกว่าดีแล้วลูกมาอยู่กับแม่เดี๋ยวแม่ดูแลเองกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของน้องทรายก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเรื่อยมากันเพื่อนในจังหวะนี้เองนะครับตัวของอดิศรเหมือนกับคิดได้กันเพื่อนคิดได้คิดดีคิดดียังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจมันตัดสินใจมาง้อเมียมันกันเพื่อนนั่นก็คือน้องทรายขี่รถมาหาน้องทรายอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนบางทีก็ซื้อข้าวซื้อของซื้อขนมมาให้ลูกบางทีก็มาคุยกับเมียกันเพื่อนมีการคุกเข่าขอร้องมีการกอดเมียกันเพื่อนตัวของน้องทรายได้แต่ร้องเพลงบอกกันเพื่อนยามมีคือบ่รักษา มาใครควายังย้ำน้องเมื่อใจไม่จะร้องทำไมนะครับร้องไปเรื่อยนะตัวของน้องไซเองได้แต่ยกมือบายบายกันเพื่อนเธอเองบอกว่าบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วแผลนี้บ่เอาแล้วกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของอดิศรเองนะครับมันไม่เคยกลับตัวกลับใจได้ให้โอกาสหลายทีแล้วจนเธอทนไม่ไหวเธอก็เลยทำแบบนี้กันเพื่อนในระหว่างนี้เองตัวของยายมนแม่ยายของอดิศรก็มีการด่าลูกเขยอยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันกันเพื่อนเวลาตัวของอดิศรโผล่หน้ามาที่บ้านเชียไรก็จะโดนแม่ยายคนนี้ด่าประจำกันเพื่อนไล่ให้หนีไล่ให้ไปกันเพื่อนบอกอย่ามายุ่งกับลูกสาวกูอย่ามาเหยียบบ้านกูลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตัวของอดิศรก็ได้แต่กล้ำกลืนฝืนทนกันเพื่อนทำยังไงได้ในเมื่อเมียไม่เอาแล้วกันเพื่อนเขาเองก็ได้แต่เก็บความเจ็บช้ำไว้กันเพื่อนโดนทั้งเมียไล่โดนทั้งแม่ยายด่าลักษณะแบบนี้เขาเก็บไว้ใน memory ความทรงจำของเขากันเพื่อนมันเป็นความเครียดแค้นจนกระทั่งอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเขาได้ข่าวแว่วๆมาว่ามีคนมาติดพันเมียเขากันเพื่อนคนคนนี้ครอบครัวของเมียเขาเปิดทางสีเขียวอาดลาดกันเพื่อนเปิดทางให้มาจีบเมียเขาเหมือนว่าเมียเขาจะมีคนอื่นกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ตัวของอดิศักดิ์ได้แต่ชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนพยายามถามเมียเขาเมียเขาก็ไม่ตอบกันเพื่อนจนในที่สุดหายนะก็มาเยือนความชิบหายก็เกิดขึ้นกันเพื่อนในวันที่30ตุลาคมปีพ.ศ. 2567 ช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่มกันเพื่อนค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดสายลมแผ่วเบาพัดมาโดนตัวของอดิศรกันเพื่อนเขาตัดสินใจขี่รถเก๋งมาที่บ้านของแม่ยายเขากันเพื่อนเพื่อมาหาคำตอบเพื่อมาเคลียร์ใจ อยากจะรู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันเพื่อน จังหวะนั้นเองแม่ยายของเขารวมถึงเมียเขากำลังนั่งกินข้าวอย่างมีความสุขสนุกสนานกันเพื่อน ตัวของอดิศรจอดรถเก๋งหน้าบ้านกันเพื่อน เขาเปิดประตูดังปั้งปิดประตูดังปึ้งหลังจากนั้นเขาก็ย่างสามขุมเข้ามายังบ้านของแม่ยายกันเพื่อน แล้วเขาก็ก้มลงกราบงามๆกันเพื่อน บอกแม่ครับผมขอกินข้าวด้วยกันเพื่อน อดิศรมาดีในแผนนี้กันเพื่อน เหมือนเรื่องราวมันจะคลี่คลายเหมือนว่าเขามาดีกันเพื่อน ก้มลงกราบแม่ยายก้มลงกราบเมียกันเพื่อน ขอโอกาสขอกินข้าว เมียเขาเห็นก็เลยสงสารกันเพื่อน ตักข้าวให้อดิศรกินไปหนึ่งช็อตกันเพื่อน ตัวของอดิศรก็กินเอากินเอาหลังจากเขาดูดม้ามา3วันไม่ได้กินข้าวให้ไม่ใช่นะครับยอกยอกตรงนี้เองเขาก็กินข้าวไปเรื่อยๆกันเพื่อน จังหวะนั้นเองมันเป็นจังหวะนาทีชีวิตจังหวะฟ้าสั่งตายกันเพื่อน ปรากฏว่าแม่ยายปากดีนั้นก็คือยายมนกันเพื่อน มีการด่าอดิศรไปกินข้าวไปกันเพื่อน ด่าคนแล้วกินข้าวมันอร่อยหรือยังไงผมไม่แน่ใจกันเพื่อน มีการสอนอดิศรมีการด่าอดิศรกันเพื่อน บอกว่าหลังจากนี้ไปไม่ต้องมาบ้านกู หลังจากนี้ไปไม่ต้องมายุ่งกับลูกกูลักษณะเป็นแบบนั้น เฉดหัวอดิศรออกจากบ้านกันเพื่อน บอกรีบกินรีบอิ่มรีบออกจากบ้านไปกันเพื่อน ตัวของอดิศรนั่งกินข้าวไปน้ำตาหลั่งลินกันเพื่อน น้ำตาของลูกผู้ชายคนนี้หยดแหมะหยดแหมะกันเพื่อน กระแทกกับช้อนข้าวดังโป้งเป้งกันเลยทีเดียว ตัวของอดิศรถึงกับก้ำกลืนฝืนทนกันเพื่อนเคี้ยวข้าวไปดังกรอดกรอดกรอดเนื่องจากว่าเขากัดกาไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองเขากลืนไม่ลงจริงๆกันเพื่อน แต่อยากคุยกับลูกกับเมียอยากคุยกับแม่ยายเขาก็เลยฝืนกินกันเพื่อน จังหวะสุดท้ายมันกลายเป็นนาทีชีวิตเนื่องจากว่าตัวของแม่ยายของอดิศรนั่นก็คือยายมนบอกว่าต่อจากนี้ไปจะมีคนมาขอลูกสาวเขานั่นก็คือน้องทรายกันเพื่อน บอกไอ้ทิศไอ้ทิศเมียมึงกำลังจะได้ผัวใหม่ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน เหมือนพูดตัดบทเหมือนพูดตัดขาดกันเพื่อน ตัวของอดิศรกำลังกินข้าวอยู่เขาก็ตบโต๊ะดังลั่นกันเพื่อนชี้ชาเมียผมอยู่ดีๆทำไมถึงจะให้คนมาขอ หลังจากนั้นอดิศรจากบทเศร้าๆมันกลายเป็นบทโหดกันเพื่อน มันตัดสินใจชักบางอย่างออกมานั่นก็คือปืนกันเพื่อนรอบนี้ไม่มีกระเจียว เนื่องจากว่ามันนั่งทับไข่ตัวเองไว้ให้ไม่ใช่นะพูดไปเรื่อย ตัวของอดิศรชักปืนออกมาเป็นปืนไทยประดิษฐ์ขนาด.38กันเพื่อน หลังจากนั้นมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อน โอกาสมันได้จังหวะมันเหมาะมันนั่งอยู่ใกล้ๆแม่ยายมันใช้ปืนจ่อไปที่ปากแม่ยายกันเพื่อนกดไปหนึ่งนัดเบาๆกันเพื่อนตรงนี้เองเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวเปรี้ยงออกจากปลายกระบอกปืนของอดิศรกันเพื่อน พุ่งแหวกอากาศไปในขณะที่ยายมนกำลังนั่งงงๆอยู่ไอ้ทิศมึงทำอะไร จังหวะนั้นเองยายมนสะบัดหน้านิดนึงกันเพื่อน กระสุนไม่ได้เจาะเข้ากะโหลกแต่เจาะเข้าที่ปากกันเพื่อน ปรากฏว่ากระสุนทะลุปากไปอีกฝั่งหนึ่งกันเพื่อน ฟันของยายมนล่วงกลาวกันเลยทีเดียวกันเพื่อน ตัวของยายมนถูกกระสุนปืนแทรกเข้าไปที่ปากตรงนี้เองเขาก็ได้แต่นอนแดดิ้นกันเพื่อนล้มฟุบไปในวงข้าวกันเพื่อนร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ ยเอ้ยไอ้ทิศยิงแม่ทำไมไอ้ทิศยิงแม่ทำไมลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนเกิดความชุลมุนวุ่นวายกันเพื่อนเนื่องจากว่าการกินข้าวตรงนี้มันกินกันหลายคนกันเพื่อนตัวของอดิศรมันยิงนัดเดียวกันเพื่อนเนื่องจากว่าปืนไทยประดิษฐ์อันนี้มันสามารถใส่ลูกได้เพียงนัดเดียวกันเพื่อนมันเป็นปืนชนิดหักลำกล้องกันเพื่อนพอยิงเสร็จตรงนี้เองตัวของอดิศรบอกว่ากูจะอยู่ทำไมกูไปก่อนแล้วกันเนื่องจากว่าบริเวณนั้นมีแต่เครือญาติของยายมนกันเพื่อนตัวของเครือญาติยายมนเองพอได้ยินเสียงปืนเขาก็วิ่งออกมาลุมทำร้ายอดิศรกันเพื่อนตัวของอดิศรสับตีนแตกแหวกเกียร์หมากันเพื่อนตรงนี้เองวิ่งแหวกอากาศออกไปยังบริเวณหน้าบ้านผัวของยายมนนั่นก็คือพ่อตาของอดิศรพยายามวิ่งเข้าไปล็อกคออดิศรไว้กันเพื่อนพยายามจับกุมตัวของอดิศรมันสะบัดหนีได้กันเพื่อนจังหวะนั้นเองอดิศรกำลังจะวิ่งไปขึ้นที่รถปรากฏว่าโดนกระสุนกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ใช่กระสุนปืนแต่เป็นกระสุนหนังสติ๊กกันเพื่อนยิงมาจากไหนไม่รู้กันเพื่อนพุ่งไปยังกระจกรถของอดิศรตัวของอดิศรเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวกันเพื่อนมีทั้งลูกหนังกระติกมีทั้งลูกเหล็กตรงนี้เองยิงมาที่รถเขาเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไปในความมืดกันเพื่อนเกิดความชลมุนวุ่นวายอีลุงตุงนางโคตรโคกันเพื่อนลูกเล็กเด็กแดงร้องไห้กระจองงอแงส่วนตัวของเมียเขานั่นก็คือน้องทรายก็พยุงร่างของยายมนไว้กันเพื่อนญาติพี่น้องของตัวน้องทรายเองก็พยายามไล่จับอดิศรกันเพื่อนต่างฝ่ายต่างอีลุงตุงนางกันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านร้านตลาดในพื้นที่ที่เขาได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงโวยวายตรงนี้เขาก็มามุงดูกันเพื่อนมีบางส่วนตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่กันเพื่อนบางส่วนก็โทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มาพอกู้ภัยมาก็ทำการปฐมพยาบาลตัวของยายมนกันเพื่อนหลังจากนั้นก็พายายมนไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนตัวของยายมนยังไม่เสียชีวิตณตอนนี้กันเพื่อนถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ได้รับแจ้งกันเพื่อนบอกว่าตัวของคนร้ายที่ยิงยายมนหนีไปที่ท้ายหมู่บ้านกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปิดล้อมทันทีกันเพื่อนมีการใช้โดรนบินตามหาตัวของอดิศรกันเพื่อนปิดล้อมอยู่นาน2นานกันเพื่อนบินโดรนไปมาผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถจับกุมตัวของอดิศรได้กันเพื่อนบางคนบอกว่ามันใช้ก้านมะละกอดำน้ำออกทะเลไทยไปให้ไม่ใช่นะยอกยอกบางคนบอกว่ามันมุดอยู่ใต้ดินบางคนบอกว่ามันหลบอยู่ในป่าแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 30 ตุลาคมปีพ.ศ. 2567 ตัวของอดิศรตัดสินใจกันเพื่อนเดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋เซถลาขึ้นโรงพักบอกพี่จ่าครับพี่จ่าขาผมมามอบตัวกันเพื่อนนี่ก็คือบทสรุปสุดท้ายตัวของอดิศรตัดสินใจไปมอบตัวเองกันเพื่อนส่วนอาการของยายมนณขณะนี้ปลอดภัยดีกันเพื่อนแม้ว่าจะถูกยิงจ่อๆแต่มันไม่ได้เข้าอวัยวะสำคัญกันเพื่อนเข้าปากนิดหน่อยฟันหาย 4-5 ซี่เท่านั้นเองกันเพื่อนตอนนี้ปลอดภัยแล้วกันเพื่อน หลังจากตัวของอดิศรมามอบตัวตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ลงบันทึกจับกุมกันเพื่อนแล้วก็มีการสอบถามถึงแรงจูงใจกันเพื่อนสัมภาษณ์นิดๆหน่อยๆตัวของอดิศรเขาบอกแบบนี้กันเพื่อนเขาเตรียมมาเพื่อจบชีวิตตัวเองถ้าหากง้อเมียไม่สำเร็จเขาจะไปปลิดชีพตัวเองกันเพื่อนแต่ในจังหวะที่กำลังง้อเมียกำลังพูดคุยกับเมียปรากฏว่าแม่ยายพูดแทรกเยอะเกินไปกันเพื่อนพูดมากพูดเยอะตรงนี้เองมันน่ารำคาญกันเพื่อนเขาก็เลยฟิลขาดเขาก็เลยโมโหแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับแม่ยายไปกันเพื่อนพูดมากปากเป็นสีพูดไม่ดีฟันหักฟันร่วงกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปนี่คือคำรับสารภาพของอดิศรกันเพื่อนพออดิศรรับสารภาพแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตบบ่าเบาๆพร้อมกับแจ้งข้อหาให้กับเขา3ข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อน1ก็คือพยายามฆ่ากันเพื่อนอัตราโทษ2ใน3ของคดีฆ่า2ก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษตั้งแต่1ปีถึง10ปี3ก็คือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตอัตราโทษ5ปีกันเพื่อนนี่ก็คือ3ข้อหาใหญ่ๆที่ตัวของอดิศรได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเพื่อนเบ็ดเสร็จแผลนี้เองตัวของอดิศรมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า10ปี20ปีกันเพื่อนฟังดูอาจจะดูเล็กน้อยแต่ถ้าติดคุกจริงๆมันไม่น้อยกันเพื่อนกว่าจะได้อภัยกว่าจะได้ออกมาเสียเวลาชีวิตกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของอดิศรกันเพื่อนหลังจากนี้ไปก็ต้องจอระเรเข้าไปอยู่ในเรือนจำก่อนหน้านั้นกอดเมียกอดลูกหลังจากนี้ไปก็ไปกอดน้าผู้ใหญ่ก็แล้วกันกันเพื่อนอยู่ข้างนอกมีเมียอยู่ข้างในอาจจะมีผัวก็เป็นไปได้กันเพื่อนนี่เลยครับคือเรื่องราวของความรักที่ไม่ลงตัวกันเพื่อนถ้ามองหลายมุมมันก็ได้หลายข้อคิดกันเพื่อนตัวของอดิศรเองก็ไม่ได้ดี 100% กันเพื่อนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไปทำร้ายเมียส่วนเมย์เองก็ไม่ได้ดี 100% กันเพื่อนเลิกกับผัวยังไม่นานเลิกกับผัวยังไม่ขาดกลับไปมีคนอื่นลักษณะแบบนี้ก็ไม่ไหวกันเพื่อนแต่ที่แน่ๆแม่ยายไม่ควรเสือกกันเพื่อนเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวควรมีแค่2คนกันเพื่อนถ้ามีมือที่3เข้ามาเมื่อไหร่ชิบหายทันทีกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจฟังไว้เพื่อเตือนสติกันเพื่อนรักกันชอบกันคบกันเป็นครอบครัวตรงนี้ตัดสินใจกันเอาเองอย่าเอามือที่3เข้ามายุ่งเกี่ยวเข้ามาทีไรบรรลัยทุกคู่เพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของลูกเขยโหดกับแม่ยายปากดีกันเพื่อนไปคนละที่แยกย้ายกันไปเติบโตแม่ยายนอนโรงพยาบาลสวนลูกเขยนอนเรือนจำกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม